วันนี้ก็พามินีมาเที่ยวจ้า
อันนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะครับ
นี้อัลลาปาก้าฮิลค่ะที่ราชบุรี
เดี๋ยวให้พ้นจากเขาวงกตก่อน
นี่เราก็หลงเข้ามานะคะในเขาวงกตไม่รู้เดินเข้ามาทำไม
เราก็เห็นพวกตามมาเราก็ตามเขาไปนั่นแหละค่ะ
นี่มั่วเปล่า
หาทางออกก็ไม่ได้
นี่ไงนี่ไง
เอาไฟมัน
สงสารมินิอ่ะ
นี่
อันนี้เราก็เดินวนไปนะครับ
นี่ไง
ไม่รู้จะเข้ามาทำไมนะคะ
นี่ นี่บอกยังลูกออสเนี่ย บอมอันนี้เรียกบอม
เร็วเอ้าเจอแล้ว กลับไปที่เดิม
วอร์ม ป่านนี้เราก็กลับมาที่เดิมนะครับ นี่ที่เดิมเลย
นี่เลยมินิ
มา
เราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะเดินไปเรื่อยๆเลย นี่ค่ะด่านแรกของเราก็จะเจอเจ้านกฮูก
นกฮูกตาโต นี่ดูตามันโตไหมน้อง
เบน
ๆนี่คอตัวนี้คอหักเลยตัวนี้ไม่ได้นอนกลางคืน นี่ตาตีมาก อันนี้ก็จะเป็นแพะ
ไหนไปสิเดินไป
แพะ แพะ
เอายาไปดิเอายาปูไป
มินิไปไหนต่อ
ไปดึงปูมาดิ
อ้าว ล่มหล่น
นี่เราก็มาถึง
เอ๊ะ
เจ้าแพะ ใช่ไหมแพะ
แพะอันนี้แพะตัวเล็ก
ยืนเฉยๆมองกล้อง มองกล้องลง
นี่เรามาดูแพะกันวันนี้
แพะแคะ
นี่
มีจับได้ด้วยน้องก็คือน่ารักมากๆเลยค่ะเล่นได้ด้วยนะ
ไปที่ร่มก็ได้
นี่เลย
เพราะ
นี่ก็สนุกสนานไป
เราจะกางร่มก่อน
อันนี้อะไรหนู ไม่ใช่
หนูอะไรถูกแล้วอันนี้จะเป็นหนู หนูอะไรนะ
หนูตะเภา
ตู้บิตคอยน์เนี่ย
ไม่ใช่
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
นี่
มาแล้วเนี่ย
มีให้อาหารด้วยนะคะ นี่ หนู
ถ้าเป็นชื่อไทยก็คงเป็นหนูตะเภา ชื่ออังกฤษชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ น่ารักจังเลย ไม่กัดด้วยนะ <laughs> ดูมาดม
ใส่นี่ ใส่นี่ โหลใส่นี่
นี่ตอนมินิให้อาหาร
อ่ะแล้วถือ
ดูสิ วิ่งกันมาหมดเลย วิ่งกันมาหมดฟาร์มแล้วมั้ง
นี่อร่อยอร่อยกันใหญ่
<laughs>
อุ้ยเต็มเลย
โอ้ดูมันขี่หลังกัน
เหมือนหิวอะ อดอยากอะ แต่ไม่นะ คนมาตลอดทั้งวันเลย
อร่อย
น้องน่าจะกินจุแน่ๆเลย
จะมีตัวน่ารักมา นี่ตัวนี้ขนยาวนี่ ตัวนี้น่ารัก ขนยาวสุด
เลยเนาะ
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้แก่แล้ว
หนูหมู เขาไม่ได้เป็นโรคนะ
นี่ นกกระจอกเทศของเรา วิธีให้อาหารก็ต้องไปหยิบไม้มาก่อนนะ แล้วก็ <laughs> ยืนเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
<laughs> นี่ เดี๋ยว
นี่มินิเรียก
เราเรียกเลย
เขาแล้ว
มีทำให้ดู ว้าวว้าวว้าว
นกกระจอกเทศต้องถือไม้นะ เพราะว่าถ้าให้มือเดี๋ยวนกจะจิกมือ นี่ดู
<laughs>
น้องคือแบบจิกแรงมาก
นี่เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น
กวาง
กวาง
ดาว น้องกวางดาว
น่ารักทุกตัวเลย อ้าวมินิว้าวตลอด นี่เขาก็จะมาเป็นจุดให้อาหารกวางนะครับ น้องมินิก็ให้อาหาร
นี่ทางโน้น นี่ ลูบหัวได้นะ
วิ่งไปวิ่งไปไกลๆวิ่งไปไกลๆ แย่งกันกินให้อาหารนะคะ นี่ต่อไปเจ้าตัวอะไรเนี่ย อัลปาก้า น่ารักมากๆเลย ตั้งแต่เที่ยวมาเพิ่งเห็นที่นี่ที่แรกเนาะ
ใช่ อันนี้เขาตัดขนให้เพราะอากาศมันร้อน
เอาอีกได้นะเอาของพี่อะ
มันก็จะเป็นเหมือนชิสุ โนจริงๆอะขนมันจะเยอะเลย
นี่
เยอะทั้งตัวเลย นี่เขาก็ตัดขนมันร้อนนะเนาะ
คุณครู
ที่นี่มันชอบกินถั่วฝักยาวนะ ถ้าใครไปก็เอาถั่วฝักยาวไปเยอะๆโอ้ยกินดิดูตัวขาวมันกินงำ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 
นู่นเอาไปให้พี่เขานู่นไป
ตัวต่อไป เป็นอะไร ยังไม่จบ นกแก้ว
น้องก็จะนั่งเฉยๆ มีอะไรฟลามิงโก
ฟลามิ้งโก้ส
นกเงือกใช่ไหม
องคู่ ใช่
นกเงือกก็จะแบบ น้องก็จะ บินหนีตลอดเว
นกเงือก ต่อไปเป็น ตายกระต่าย โซนนี้มินิจะชอบมากเป็นพิเศษ มินิชอบเล่นกระต่าย ดูลูกนี่ นอนกันอยู่ข้างบน มินิก็ให้อาหาร
อืม
เห็นแล้วเหรอ น้องไม่กิน น้องไม่กิน ขอตั้งหน่อยสิ
จิงโจ้ มีลูกน้อยด้วยนี่จิงโจ้มีลูกน้อยด้วย
นี่ตัวนี้มี เบบี
น้องเป็นจิงโจ้แคระ มีที่แท้แล้วก็จะมีเบบีอยู่ในพุง
นี่ตอนนี้มีเบบี เนี่ยเบบีเนี่ยเบบีขาเบบีเห็นไหม
อันนั้นไม่ใช่ขาพิเศษนะอันนั้นคือเบบี อันนี้กำลังดูเบบีอยู่
เบบีตัวยังใหญ่เลย
จะอยู่ในท้องกี่เดือนนะป๊าป๊า
อันนี้7 เดือนเบบีจะอยู่7 เดือนแล้วก็จะออกมาเดินเล่นเหมือน
เบบีเรียกดิเบบี
พี่ๆเขา อันนี้ก็สงสัยอยู่
ใช่น่ะเท้าเบบีเห็นไหม ช้าๆกระโดดหนีกระโดดนี่กระโดดตามกระโดดตาม
อันนี้เบบี เนี่ยถ้าออกมาแล้วก็จะตัวแบบประมาณเท่านี้
กระโดดตาม เอาไปนี่แล้ว
กระโดดหนีไปแล้ว
ถ้าตัวที่อายุเยอะๆมันจะไม่โดดหนี
นี่อันนี้เป็น
เนี่ยตัวเนี้ย
อันนี้อายุเยอะแล้วก็จะแบบคอยต้อนรับคน
อื
กินข้าวจนไม่รู้อยากไม่อยากจะกินแล้ว
ม
เนี่ยเบบีเนี่ยได้เห็นหัว
อืม
คาบิบาร่า
เนี่ยหนูแคะ
หนูยักษ์ มันชี้ไหมมันชี้ไหม
อันนี้ชื่ออะไรนะหนูอะไร
เอาเหรอไปบอกแม่ปะ
อะไรคาบิล่าอะไรคาบิโนล่าอะไรสักอย่างจำไม่ได้
หนูยักษ์ไม่ใช่หนูแคะอันเนี้ย เขาเป็นหนูชนิดใหญ่
โน่นปูโน่น
นี่จบแล้วก็ดูต่อไปนะครับ
นี่เป็นห่านเนาะ
ใช่ โอเคเดี๋ยวก็จบแล้ว
เราก็เดินกลับกันแล้วนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามดูจนจบนะครับ สวัสดีครับ